น้ำ
ห้องน้ำเนี่ยเอาทางใดห้องน้ำ
ห้องน้ำทางนี้แหละไอ้ ทางนี้บ่
ว่าแล้วแต่มัก
เอาทางนี้แหละเพราะว่ามันเฮือนห้องนอนเฮาอยู่พี่เด้ประตูเฮือนครัวสิออกพี่ คันเฮาเฮ็ดห้องนอนอยู่พี่แหละคันเช็ดห้องน้ำอยู่นี่บ่สาเหตุอยู่ไส
แล้วแต่มักได้เบิด
เออแล้วจังแล้วจังกะแล้วจังคิดใหม่อีกเนาะ
เออบัดสิเทคานมาแล้วก็สิได้เทคานห้องน้ำมีพร้อมพร้อมกันได้แม่นบ่
อืมอืม อืมห้องน้ำก็ต้องข้างนี้ ที่ดินเข้าเนาะ ประมาณสิบสองรถทางสร้างเพิ่นว่าเนาะ ไอ้ข้าวแต่เพิ่นนั่นถมตอนนั้นน่ะหลังหนึ่งสองแสนแต่เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าหลังหนึ่งเท่าไหร่ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะอ่ะมาพ้อกันอีกแล้วกับส่งสาวบุญมาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อ่ะตั้งจากทั้งสร้างเพิ่นพากันกินข้าวกินน้ำอิ่มเนาะพักผ่อน มีเหือมีแห้งแล้วก็ มาเฮ็ดเวียกต่ออีกบัดนี้ ทางเฮาก็สิมาอัปเดตให้ทางผู้ใหญ่ใจดี ได้เบิ่งและ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันว่าทางสร้างเพิ่นสิเฮ็ดหยังต่อเนาะตอนนั้นเพิ่นเทคานตอนที่ ทางสร้างรถเพิ่นยังไปพักผ่อนอยู่ตอนนี้ก็พากันมาเฮ็ดมา เฮ็ดต่อเนาะว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้ วางใจสบุญให้เป็นสะพานบุญให้ขอบคุญขอบคุณไปเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะไปบัดนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งน้ำกันว่าทางสร้างเพิ่นสิลงมือเฮ็ดหยังบาดนี้ ว้าพี่ค่ะ อ่ะสบายดีลูกชาย เอ้ย เอาหมวกเอาหมวกหรือเอากุ๊บ
เอาหมวก
โอ้ทั้งสร้างก็กำลังคนลาบปลาผู้ทั้งลูกสาวกำลังย่างมา น่ะเหลื่อมมากๆบ่หมวกบ่ถือ ปลาที่โตผู้ ไป เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดนี่ก็เป็นบ่สมเจ้า หึเคยอยู่บ่ บ่เคย ฮะค่ะโอ้
เฮาของพ่อทูๆไถๆออก
เพราะทูๆไทยๆบ่แม่นว่าก่อแล้วมันสิเด้งออกแล้วเพิ่นสาบเนี่ย
มันสิเด้งแหละ
<laughs> โอ้โอ้โอ้พี่อ่ะมาเบิ่งพี่กัน อ่ะอ่ะอ่ะล่ะจับกล้องดูลูก อ่ะพี่น้องเมย์น้องไม้ โอ้ตัวจวดเลยได้บัดนี้
เริ่มแล้ว
อืมพี่ คันขึ้นสองก้อนเลยเพียงนี่บ่ไอ้
โดย
เพียงนี่แหละ
คานอีกเด้
คานอยู่พี่บ่
แมนคานเทิงอีก
เบิ่งเบิ่งสิประมาณจักเส้นนี่ นี่ได้เนาะ
แมนแมน
คันว่าเฮาเอาขึ้นสามแล้วมันสิสูงพี่บ่
มันจะขึ้นขึ้นอีก
แล้วมันสิ
ทางเทิงมันสิต่ำมันสิอันนั้น
ทั้งทั้งขี้ต่ำแต่มันสิขี้ไล่บ่โอ้ผู้เยื่องขึ้นนี่ล่ะผู้ถ้าว่าเอาขึ้นฮอดพี่ดิผัด
โดยมาเบิ่งตัวนั้นมา
ช่วงมันสิตำหลอนบ่เฮ็ดให้บ่งามเนาะก็เลยสิใช้ซองเลยสิเทคานแบบนี้บ่
แม่นแล้วก็เทคาน
โอ้นี่เด้นี่เด้สมมุติซองเพิ่นนี่
คานแล้วก็ก็ขึ้น
สิประมาณพี่เนาะประมาณนี้บ่
เอาก็ขึ้นมา โดยก็ขึ้นมาอีกคานอีกนี่บัดนี้
เออเผื่อคานอีกก็พอดีตกนี้หั่นนะ
แม่น
อืมอืมอืม ก็เลยใส่ซองบัดนี้ อ่าก็ก็แอวแล้วก็ให้น้องมีกับน้องไม้ไปหาหาบขี้ดินมาใส่บัดนี้ <laughs> มีแล้วบ่บอนสิหาบมา <laughs>
นี่ในทางฮะ
เฮ้อไปหาเอาคู่หาบมาใส่เด้อแต่ละห้อง <laughs> เออเห็นบ่นี่อืม ถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นเฮ็ดมื้ออื่นก็แล้วแล้วนี่
มันก่อไวไวมือนะ
โอ้ซั่นสิว่าสร้าง
มือนะเฮาลองก่อ
อืมๆ
ก่อนหนึ่งหันเป็นชั่วโมง
อืมๆเจ้าก็นะ
เดี๋ยว
โอ้ก็บ่เป็นตาแล้วง่ายแล้วเนาะ
เอาเผื่อสิแทงให้มันสุกให้มันอันเพียงเด้ บ่เที่ยงจักนี้
อื มอืมๆมึงแน่เพิ่นเฮ็ดนี่หั่นน่ะ ผู้นั้นเพิ่นเป็นผู้เสิร์ฟพู้นน่ะเสิร์ฟปูน
สืบ
ตัวก็ ก็ทั้งนี้แล้วก็ก็ข้างนี้แล้วก็ก็แดนกลางน้อยรถ
โดย
แล้วก็ตัวนี้ก็เพิ่นสิจงไว้แหละเพิ่นสิให้ดินเอาเข้ามาเนาะ
แม่น
เอาดินเข้ามาแล้วก็เพิ่นจะขี้เทข้านลัดบ่บัดนี้
แม่น
คันสิเฮ็ดเป็นล็อกไว้บัด ยันมันขนขี้ดินนี่แล้วเนาะบ่ไหว อันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำนี่เอาทางใดห้องน้ำ
ห้องน้ำทางนี้แหละไอ้ ทางนี้บ่
มาแล้วแต่มัก
เอาทางนี้แหละเพราะว่ามันเฮือนห้องนอนเฮาอยู่พี่เด้ประตูเฮือนครัวสิออกพี่ คันเฮาเฮ็ดห้องนอนอยู่พี่แหละคันเฮ็ดห้องน้ำอยู่นี่บ่สาเฮ็ดอยู่ไส
เนี่ยแต่มักได้เบิด
เออแล้วจังแล้วจังกะแล้วจังคิดใหม่อีกเนาะ
เออบัดสิเทคานมาแล้วก็สิได้เทคานห้องน้ำมีพร้อมพร้อมกันได้แม่นบ่
อืม อืมห้องน้ำก็ต้องข้างนี้
สิได้เทคานห้องน้ำนี่อีก
โดยห้องน้ำนี่ข้างนี้ ห้องน้ำข้างนี้แล้วก็ออกพี่เลย ทางทางพี่เฮ็ดเฮือนครัว บัดอันนั้นแล้วแหละจังไล่เบิ่งว่าขี้ดินนี่สิประมาณจักรถ อันสมนั่นนี่เนาะเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากซอยเข้ามาอีก แล้วนี่ จุไปเลย ให้เบิ่งเพิ่นก็ขึ้นก่อน ยังมาเบิ่งพี่กัน เฮ้ยทางพี่ก็ได้ เริ่มก่อละ
เอาดินเข้าไปวาดข้างในรถ
<laughs>
นาทีก็ให้แล้วนะพี่
ดินข้างในติ
แล้วเราว่าสิอยู่ข้างในกัน
อืม อ้าวฝนหักก่อนขี้ดินคือคักแท้อันนี้ เออ ถ้าคิดว่ามันสิแตกผ้าเพื่อง ก็ยาวขึ้น ที่แรกว่า สิ อันนี้สองเนาะ ขึ้นเท่านี้สองก้อนเทคานอยู่พี่ โอ้บักชูงคุณได้นี่ก็ได้เพราะว่าเพราะว่าเพิ่นมีคานทางลุ่มนำ นี่ นี่ทางอ้ายเพิ่นกำลังเฮ็ด ไปอยู่ห่มถ่าก็ได้อีหล่ะมันฮ้อนแดดเด้อ จะได้สิบ่สบายพากันอยู่ห่มก็ได้ มีบ่กับไฟ มีกับไฟแล้วพากันจูดขี้เหยื่อใบตองพู เออพากันจูดไว้แล้วลูก ฮะ <laughs> ยันอูดสร้าง จูดแต่ขี้เหยื่อนั่นละพูทั้งทงยางพู เออจะได้มาอูดสร้างแล้วมันสิปบเมื่อแล้วเนาะ เบิ่งละ ให้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดก่อน ทีมงานเพิ่นบัด ทีมงานหนึ่งบัดพากันเฮ็ดอยู่บ้านติ
แม่น คือแต่แต่ปีใหม่อะ
อืม ยังหลายบ่เฮ็ดอันทางบ้านพู
โอ้เป็นเดือนก็บ่แล้ว
โอ้หัวเพิ่นคือสิกว้างเลยเนาะอ้าย
ห่วงนะหัวท้องลอยกว่าเมตรพุ่นเด้
โอ้ตัวแบบเฮ็ดแล้วก่อกำแพงเลย
ก็กำแพง
อืม อือๆๆ มันคืออันต้นทางเฮือนน้องเมนี่ประมาณสี่ห้ามื้อพุ่นแหล้วเนาะ
สี่ห้ามื้อ ก็นั่น
ผู้อันสปอนเซอร์อยู่ผู้ อยู่กระตุพุ่นแหละ
เอา
ฮะ
ข้าวขยะ
บ่ไว้หั่นล่ะเดี๋ยวอ้ายเพิ่นไปกินเองดอก
อัดเข้าไปหลาย
<laughs> จะได้เมื่อสินอนบ่หลับแล้วเนาะ <laughs> กินหลายเพิ่นย้านนอนบ่หลับแล้วเพิ่นว่าทางผู้อ้ายสร้างก็ได้ อืม ที่นี่คือทางแม่น้องมวยมาเมื่อแล้วเนาะ เพิ่นเมื่อแหละ
มาเพิ่นมาแล้วบ่
มาเห็นเพิ่นอยู่บ่ทันเพิ่น
เออ
เพิ่นไปส่งลูกเพิ่นนั่น สิเซ็งละว่าซั่นก็เลยบ่ทันเพิ่นซ้ำ
อืม
เอากินนี่คือบดเนาะกินนี่เนาะ บัดมานั่งก็พัดแดดอีกอีกแหละ เอ้ยเนาะ
ธรรมดาแหละ เฮ็ดแน่ตอนทำแน่ เวียกมัน
มันก็ฮ้อนเนี่ย
จำเป็นนั่นนี่ได้
มันก็ฮ้อนเนี่ยได้จักหน่อยเนาะ
แม่น
เฮ็ดเป็นบ่ล่ะเจ้า ฮะเฮ็ดเป็น
บ่บ่เป็น
ก็บ่เป็นแล้วว่าเฮ็ดเป็นนะสิให้อันนั่นเพิ่นได้ซั่นดอก เออสิโชว์ฝีมือได้คันเป็น
เป็นดีเลยเนาะผู้ดีเราบ่ได้
เลย
ที่บ่ได้จ้างสร้างแล้วบาดนี่
เออคันเฮ็ดเป็นนี่ ให้รับเป็นกรรมกรเลยละ <laughs> อืม มามาเลาะเบิ่งพี่ อันอันเฮือนแม่น้องดอนน่ะมันเป็นสิบสองต้นติอ้าย
แม่น
อ๋อบัดดินเพิ่นเอาเข้านี่หลายหลังบ่เฮือนแม่น้องดอนนี่
แปด
แปดหลัง โอ้อันนี้ได้สิประมาณจักหลังกันสมมุตินี่
อันนี้ก็
สิบ
สิบปลายนี่แหละ
อืมอยู่ทางไหนเด้รถขี่ดินบาดนี่เนาะ เผื่อว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากอันซอยเข้ามาอีกหั้นนะ ดินนี่อยู่ประมาณสิบสองหลังเนาะอ้ายเนาะเฮาเบิ่ง ว่าสิบหลังแหละห้องละหลัง
มันแปดเอิ้นประมาณสิบ
เนาะประมาณสิบเนาะ
สิบสองประมาณสิบสองนี่ก็ได้
อืม อืมอืมอืม หลังหนึ่งเท่าไรบุเดี๋ยวนี้ขึ้นแพงแล้วบ่
ว่าได้ตอนนั้นสองแสน
โอ้ตอนนั้นหลังสองแสนบ่
แม่น
อ๋อ หลังสองแสนสิบหลังกะ
สองล้าน
สองล้านเนาะอืมอืม อืม เพราะว่าเสาสี่เสาสี่เมตรเนาะเฮาฝังลงกะ อันนั้นแหละคันว่าสิเอายับขึ้นวัดช่วงเทิงบัดสิต่ำมันบัดขี้ไร่วันนี้เนาะ
แม่นมันก็สิว่าหลังคามันต่ำมันสิต่ำเนี่ยมันสินั้น
เพราะว่าเฮือนใหญ่เนาะ
เรือมันใหญ่เลยเด้
โดย
ตอนนั้นหลังคาต่ำๆเหรอ
คือขี้ไร่แท้เฮ็ดอดปอดอยู่บ่ติ <laughs> หักแถวนี้น้ำเคยท่วมอยู่บ่เคยได้ยินซาอยู่บ่อ้าย
โอ้บ่มีหรอกยังมีกลางป่าที่มีน้ำบ่
อ๋อยันว่ายันว่ายามฝนยันว่าเคยได้ยินซาวน้ำท่วมบ้านพุ่นซิม
ท่วมก็ท่วมทุ่งนาพุ่นน่ะจะท่วมก็ได้
<laughs> บ่ท่วมดอกโนนโคกติ
แอน
<laughs>
แถวนี้มีแต่มันเป็นป่าป่าเด้แถวนี้
อื มอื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 มโดย
ป่าทุ่งนาเนี่ยแถวบึงขามเหมือนที่มีท่วมอยู่บ่ยัก
อ๋อไวเติบได้นี่ใส่อีกก้อนหนึ่งก็แล้วแหละอันนี้ อันเฮ็ดเป็นละคือไวเนาะคันให้เฮาไปก่อนี่ก็
ลองมันว่าเจ้าจักบาท
บ่บ่ข่อยยอมโลดบ่ได้ดอง
ลองมึงเป็นหยัง
ฮู้โลดว่าตัวเองเฮ็ดบ่เป็นผู้ดีเสียเวลาญาติที่สร้าง
เออ เฮ็ดจักแถวหนึ่งเนาะ ถ้าบ่ผ่านก็ให้สร้างให้
<laughs> สร้างมาให้แล้วเราเสียเวลาแล้ว มาเบิ่งทางพี่ก่อนวันนี้ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดกัน เพิ่นขุดหยังเด้ขุดจะคลองน้ำบ่นี่ อืมจีเตอคักแน่บาดนี้เพิ่นเทคานขึ้นอีก โอ้ เพื่อมาแต่บ้านเพิ่นก็เทแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพี่ อืม เบิ่งเบิ่งสิลำเบิ่งอยู่ขี้ไก่เนาะ สมมติว่า เอาขึ้นอีกก้อนหนึ่ง คือสร้างเพิ่นว่าเนาะถ้าเอาขึ้นสามก้อนพอสิ พอสิต่ำโพดเพิ่นว่าทางเทิงต่ำเพิ่นย้านมันบ่งามเพิ่นว่า จอดกันเลยเด้พี่ ทางผู้ผสมปูนก็ผสม ยืนบังเสาก็คือใครแน่ โอ้เพิ่นเฮ็ด ละเอียดเนาะ เฮามาฮอดเพิ่นเทคานจนแล้วมา
เอาเกี่ยวข้าวเลยบ่
โอ้ <laughs> คักเนาะ แล้วทับนี่ก็ซ้ำตัดเอาพุ่นนะ บ่ได้แตกใหญ่อีก อืมถ้าบ่ฮู้จักเวทีนี่ก็แตกแล้วบ่ เออให้เฮาทับนี่ยันมุนคือไข่อยู่ อ่าๆๆ ที่โทนะ ลองเอาขึ้นเบิ่งก้อนที่สองบาทนี่สิสูงส่ำใดล่ะ ผู้หิ้วปูนก็หิ้วบริหารตลอด เริ่มก่อแอว ก่อแอวเทคานแล้วก็มีแต่หาขี้ดินเข้าเนาะ ประมาณสิบสองรถทั้งสร้างเพิ่นว่าเนาะ ไอ้ข้าวแต่เพิ่นนั่นถมตอนนั้นน่ะหลังหนึ่งสองแสนแต่เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าหลังหนึ่งเท่าไร เฮาก็ยังบ่ฮู้ เพิ่นสิก่อก้อนที่สองขึ้นบัดนี้ ตกประมาณสองล้านกว่าเพิ่นน่ะคันเอาขี้ดินเข้าว่ะ แต่บ่ฮู้ราคาขี้ดินเพิ่นสิเอารถหนึ่งเท่าใด ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใดเนาะเพิ่นอยากเอาดินถมเข้าให้น้องก็หลังจาก ก่อแอวเทคานทับแล้วก็ เอาเข้ามาเลยนี่หอมนี่เลย เอาเข้าแล้วก็ จังว่ากันอีกเทื่อหนึ่งให้สร้างทั้งสร้างเพิ่นนี่ก่อแอวเทคานแล้วเราก็จังคุยกันอีก เทื่อหนึ่ง ตอนนี้เพิ่นกำลังอันนี้อยู่ เฮ็ด ถือว่าก้อนที่สอง ขึ้นเพียกที่สองบาดนี้ อ่ะหลังจากเราเทคานแล้วอ้ายเพิ่นว่าทางเทิงนี่ก็สิเหลือสามเมตรเพิ่นน่ะแม่นบ่อ้ายรถ พอดีงามเนาะ ถ้าว่ายับขึ้นอีกนี่แม่นเหลือได้สองเมตรปลาย
สองเมตรไป
มันก็เลยเฮ็ดให้ขี้ไร่
มันได้สิต่ำเทิงน้ำบัดนี้
โอ้มันก็เลยเฮ็ดให้บ่งาม เพราะว่าเสามีสี่เมตรเนาะทั้งตีนทั้งก่อ เอทั้งก่อแอวทั้งเทคานทั้งฝั่งนี่ตกอยู่เมตรหนึ่งเนาะ
เมตรหนึ่งแล้ว
อืมมันก็เหลือสามเมตรพอดีเลยล่ะว่ะ ถ้าว่าสิเอาขึ้นอีกมันก็สิเหลือสองเมตรปลายมันสิเฮ็ดให้เฮือนช่วงต่ำ มันสิบ่งามนะทางสร้างเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวเอาขึ้นสองก้อนแหละ ขึ้นสองก้อนแล้วก็เทคานบัดนี้
คนแล้วน่ะเนาะน่ะเนาะ ดีใจนำเอื้อยก็ได้ ยินดีนำ
ปล่อยให้ทางสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาก็ได้ พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งรอบๆพี่แหละเนาะ <coughs> อ่ะขออนุญาตพี่น้องเอ้ย เออเดี๋ยวสิเอาเพตังมานี่แหละ มาขังใส่ก่อน พี่ทางพี่ก็ได้ โอ้โห อืม ตัวเพียนเนาะปูนก็บ่ให้โยดลงเลยเพิ่นเฮ็ด มันซื้อแพงเนาะ <laughs> ปูนเพิ่นก็บ่ให้ค่อยบ่ค่อยเหี่ยเด้ ตีเตอร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะปล่อยให้สร้างเฮ็ดเวียกก่อนบัดนี้ หันมาทางพี่ก่อนเฮาก็ได้ อ้าที่โธ นี่แล้วเอากาไฟมาจูดเด้ออีหล่าเด้อขี้เหงื่อไปตองนี่เด้อ
มันว่าจุดตอนแรกน่ะสิดีกว่าเด้
ฮะ
จุดตอนแดงนะ
ตอนแรงก็จูดแล้วมันเบิดเฮาจังเมื่อ
โดย
มันหยังเป็นหยังพากันเฮ็ดหยังหัวไอ้หึ โอ
หักครึ่ง
้ คือหัวอีโปกเนาะ มันเกี่ยวเผาพี่น้องเอ้ย มันบ่ทันเหี่ยวมันเลยบ่หวานนี่ อืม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  <sighs> ตะ ฮ้อนแต่กี้ว่าบดตอนนั้นว่าคือบดบัดตอนนี้มันฮ้อนบัดนี้ อืมกินรอดอยากกินรอดดีล่ะเอ้ย ฮะ กินรอด ญาติกันบ่มันหัวเดียวกัน
ตัวนี้มันสิคักกว่า
<laughs> โอ้นะพี่ เบิ่งเอ้ยนะสปอนเซอร์สปอนเซอร์กะ ยังพากันหัวยังอะนะ อืมที่เธอ อ่ะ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  อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ที่เธอปุ้ย ออกมาทางพี่กัน ผู้คนก็คนผู้ทางบล็อกเฮาก็ได้ สร้างเพิ่น พาเด็กตะปูนี่ระวังมาลอยเหยียบตีนเจ้าของมีแห้งยาวๆได้นี่ <laughs> พี่รุ่งเรืองเหยียบนี่โอ้ยบ่ได้มาเฮ็ดเวียกแหละ <laughs>
จุดเข้าไปก็เย็นวาบเลย
เฮ้ยเหยียบเข้าไปนี่มีแห้งแล้ว <laughs> อ่าหยดแปะติ <laughs> บัดตอนเช้าผัดคือสีบดๆเนาะบัดค่ำผัดสีแดดๆอืม
แดดเป็นผู้แดด
อืมบัดตอนนั้นเทคานแล้วให้แดดบดๆบ่
แม่น
บัดแก้คานแล้วผัดแดด <laughs> เอ้ยเนาะ อ่ะพี่แหละ ทรายเฮทรายเพิ่นและสีต้อมขึ้นไว้ แดดอ่อนสิให้ทาง นี่ ทรายเพิ่นก็ได้นี่ทราย อืม อ่ะทางผู้พี่น้องเอ้ย เอิงตึงเนาะ คือทางสร้างเพิ่นว่าดินนี่ก็สิบสองประมาณสิบสองรถเพิ่นว่า สมมุติเขาแก้ดินมาก็ให้เอาเข้าไปยู่เข้าไปเลย แต่ยังบ่ทันได้มีงบดอกพี่น้องเอ้ยเว้าไว้เนาะ ถ้าว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนี่แหละ สมทบกันเข้ามา ก็เฮาจั่งสิมาหาดิน นั่นมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อ่ะจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนี่เด้อเนาะ ทางเฮือนน้องเมย์น้องไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ว่าบ่มีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจบุญนี่บ่ได้เลยซ้ำนี่พี่น้อง เพิ่นใจบุญอีหลีโลเนาะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้นี่หลังจากอัน เพิ่นตั้งเสาเทคานแล้วนี่ก็ สะเพิ่นก็จั่งสิถามรายละเอียดของเพิ่นเพิ่มเติมเข้ามาอีกว่าจั่งใดจั่งใดเนาะตอนนี้เรายังนั่นเพิ่นบ่ได้เพราะว่าให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก่อน เราจะสิถามรายละเอียดเพิ่น เพิ่นก็สิเทสิตั้งอีกคานกลาง บ่ได้เฮาบ่ได้ตั้งเป็นล็อกดอกเพราะว่า ถ้าเฮาตั้งเป็นล็อกนี่ ถ้ารถเข้ามา มันสิแล่นเข้ายาก มันต้องได้ขนเข้าเองเนาะถ้าว่าเฮาได้เฮ็ดเป็นล็อกนี่ อ่ะจั่งใดเฮาก็ มาทางพี่ก่อน ฮ่าเป็นจั่งใดกินแล้วแหละฮะอ้าวสบาย
โดยกินแล้วแล้ว
กินแล้วแล้ว ฮ่าจ้ะกินแล้วแล้วคือยังหย่ำกรอบๆอยู่ จ้ะอ่ะ <coughs> เน็บคอผู้ใดผู้มัน อืมเน็บรอดเน็บรอด อืม ระวังหย่ำลิ้นเจ้าของหัวเจ็บปากอีกแล้ว เศร้าแล้วบ่ปาก หึเศร้าเลย ให้บุญใส่ยาสองเทื่อเศร้าเลย ปากให้บุญ ของเจ้าได้ซะเศร้าบ่
ให้เราเบิ่งดู
ใส่ใส่จนเต็มปาก
เออเนี่ยหาเศร้าเลยค่ะ
ยังยังรู้สึกร้อนๆอยู่เลย
อืม ยังแต่ว่ามันเฮากินยังมันบ่ได้แสบเลยเด้ คอได้ซะบ่ได้เจ็บบ่นี่
เด้งไข่
เอ้ามันปากเฮาทันได้เศร้าคักเด้ เพราะว่ามันเครื่องใส่กันเฮาเป็นฮ้อนใน
มันเป็นไข่
เออกินน้ำเยอะๆกินน้ำหลายๆเพราะว่าเฮา คันคนกินน้ำหลายแล้วมันสิบ่ฮ้อนในเพิ่น แม่บุญก็กินน้ำก็กินอยู่กินได้บ่หลายก็จะสิไคกว่าเจ้าอยู่ แม่บุญก็ได้ อ้าดีโต มันนี่ก็มันยังบ่เหี่ยวต้องว่าให้มันเหี่ยวดำๆมันจั่งแซ่บตอนมันขาวมันกินบ่แซ่บ
มันขม
มันจาง ออกจางๆน้ำหลายต้องประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อผู้สั่งกิน
เรากินมันเผานี่แหละเราจ้องเที่ยวแต่เหี่ยวนะ
อ้าวธรรมดาแล้วมันเป็นน้ำเด้แบบ
เมื่อฮอดเรือนเดะ
แบบเฮากินหมักแตงนี่แหละ
หมักแตงอะ
หมักโม
หมักแตงหมักโมมันมีแต่น้ำเด้
หมักโมนี่แฮ่งกะคักเรากินหน่อยหนึ่งโอ้เที่ยวเหี่ยวตลอด
ไอพร้อมหลายเป็นไอพร้อม
แม่นแล้วมันก็สิแสบเจ็บคอบัดนี้
เลย อ้าที่เธอ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ดีใจก่อแอวแล้วกำลังเริ่มก่อแอวแล้ว อ่า เป็นจั่งใดบะนี่เพิ่นก่อแอวขึ้นแล้วคักอยู่ได้บะนี่พู้ อืม อืมอืม ก่อแอวได้เพื่องหนึ่งแล้วยังเทคานบะนี่ ฮ่าจ้ะ เป็นหยัง ฮะ คือข้างฮือๆฮีๆเป็นหยัง บอก เป็นหยัง
แม่บุญบ่เมื่อบ่ไปยืนอยู่นะ
ว่าบ่ได้เมื่อยเมื่อยก็อดเอาอยู่ได้ลูกบ่หลีกให้นั่งเนาะ
เอาเอาเข้ามาซะ
<laughs> อ้าวจังซั่นแหละว่าแม่บุญบ่เมื่อยเมื่อยคือกันแล้วบ่มีบ่นั่ง เออจังซั่นแหละเนาะ อ่าเดี๋ยวไปทางพุ่นแม่บุญก็ภูมิใจแล้วบัดนี้ อ่าจังใดก็จังว่ากันอีกเทื่อหนึ่งให้เพิ่นก่อ แอวเทคานขึ้นซะก่อน
โดย
มื้อ
ว่าหืม
มื้อนี้บ่มีแมลงมันเออวัน
เดี๋ยวมีแมงวัน เดี๋ยวสงสัยอาบน้ำมาจักมื้อนี้ เมื่อวานนี้น้ำบ่อาบบ่แมงวันจังมาตอม
เด้
มาคือเก่าหั้นแหล้วแมงวันมันก็ไปนำคนคนก็ไปกับแมงวัน
อืม
อ่ะจังใดก็พากันนั่นเด้ออีหละเด้อบัดนี้เด้อ
โด
อย่าลืมเด้อคันเจ้าออกมาฮอดก่อนนะเจ้าจูดโลกขี้เหงื่อมื้ออื่น
ย
จูดตัวแรงนี่ก็จูดได้ ให้สร้างเพิ่นนั่นแล้วเฮาจูดก็ ขี้เหงื่ออันนี้แหละขี้เหงื่อทงหยอกทงยางนี่เฮาเก็บ เฮาต้องทำความสะอาดบ่อนนี่เพราะว่าคนมาเห็นหลายคู่หลายคนมาแล้วมันสิบ่งามในหูในตาเฮา แบบเสื้อเฮาบ่ซักนี่แหละเฮาเก็บใส่แล้วเฮาไปจูด จูดบ่อนใดบ่อนหนึ่งจูดขยะทำความสะอาด
โดย
มันจังสิเป็นตาอยู่ อืม อ่ะจากนั้นคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้ซะก่อนเด้ออ่ะสำบายดีเด้อล่ะเด้อ
โดย โดย สบายดี
โดยสบายดี โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ สำลาพาจากไปก่อนมาอัปเดตมื้อนี้กับเพิ่นก็ก็ได้ด้านหนึงแล้วบัดนี้ ก็พอกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะ อ่าอันนี้ก็เพิ่นก็ได้ข้างหนึงเพิ่นเอาขึ้นสองก้อน ว่าเทคานแล้วเพิ่นก็เทคานทั้งเทิงอีกเพิ่นว่า อืมเพราะว่าช่วงเทิงนี่ยังสามเมตรเนาะ อ่ะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ในเด้อนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณขอบคุณไปทาง เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วสำบายดี